เดินทางมาค่อนข้างไกลจ้ะพี่น้อง มาพ้อร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะคะ เป็นยายลาวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ มีเนื้อตุ๋นแล้วก็หมูตุ๋นนะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิ่งในกล้องทรงใหญ่ <laughs> แต่ชามจริงน้อยน้อย ลูกชิ้นก็ได้สองลูก แต่ว่ารสชาติอร่อยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ข้อยบ่เคยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวให้น้อยปานนี้มาก่อนพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นคำติเนาะ แต่รสชาติน่ะอร่อยมาก อยากจะให้คุณยายเพิ่นเพิ่มปริมาณลูกชิ้นกับเส้นขึ้นอีกกับน้ำซุปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่สิเพอร์เฟกต์เลยสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะพี่น้อง ชามละ 50 บาทนะคะ ชามละ 50 บาท แต่ว่าได้ลูกชิ้นน้อยๆ ลูกน้อยๆ สองลูก แล้วก็เป็นเนื้ออีกสองสามตอนนะคะ เป็นเนื้อเปื่อยอีกสองสามตอน น้ำซุปมันก็ได้น้อยไหมพี่น้องคะ นั่นล่ะ แต่ว่ารสชาติยายออก็มักอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ กลมกล่อมแซ่บดีอยู่ค่ะ อยากให้ปรับปรุงแค่ว่าปริมาณซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาคลิปกินก๋วยเตี๋ยวมาฝากบวกกับ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ คอมเมนต์น่ะ คอมเมนเตเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ ว่าร้านนี้ควรสิปรับเปลี่ยนอิหยังแบบใดแหน่จั่งซี้เนาะ เพราะว่าอีกอย่างเพิ่นเป็นนั่นร้านที่แบบว่าเปิดใหม่นำแหมค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยอยากให้เพิ่นปรับเปลี่ยน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี